ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้มาโก้ ก็อคเคิลนะฮะเปิดใจหมดเปลือกสาเหตุที่ทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ปีชนะเติร์กเมนิสถานในครั้งนี้ไม่ได้นะเมื่องานนี้มาโก้ ก็อคเคิลได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมแรกของศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกนัดที่สามโดยมาโก้ ก็อคเคิลหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดที่สองเกมดังกล่าวทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ปีพ่ายต่อเติร์กเมนิสถานไป สองต่อสาม โดยสถานการณ์นัดสุดท้ายต้องชนะ สอง ลูกเป็นอย่างน้อยเท่านั้นโดยเขาได้บอกว่าผมรู้สึกเสียใจมากเช่นเดียวกับนักเตะผมคิดว่าเกมก่อนหน้านี้ผมบอกกับทุกคนแล้วว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากน่าเสียดายที่เรานั้นมีความผิดพลาดส่วนบุคคลขึ้นมาถึงสองครั้งซึ่งมันสามารถจะเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลก็ไม่ได้มีข้ออ้างและก็ไม่ต้องการพูดตำหนินะฮะผู้เล่นของเราทุกคนเองพยายามทำผลงานดีสุดออกมาแล้วแต่ผมคิดว่าในครึ่งหลังเราคิดว่าเรานั้นพยายามทำให้ทุกคนภูมิใจทุกคนพยายามสู้และมีความเชื่อเรียกฟอร์มที่ดีกลับมาได้สร้างโอกาสมากมายแต่สุดท้ายผมคิดว่าเรานั้นควรจะได้สองประตูในเกมเกมนี้แต่เรายังแพ้ สองต่อสาม ในท้ายที่สุดแต่ว่าสุดท้ายทุกอย่างก็ยังคงเปิดกว้างอยู่นะสำหรับทางด้านของเกมในช่วงนัดต่อไปซึ่งเรานั้นก็ต้องเชื่อโอกาสของพวกเราในครั้งนี้ว่าจะไปถึงซาอุดิอาระเบียให้จงได้มาโก้คนนี้ก็ได้กล่าวโดยการจะพูดว่านักเตะตัวหลักเป็นใครได้บ้างนั้นความจริงผมเองก็ได้พูดไปตั้งแต่การแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันไปแล้วว่าในการเตรียมทีมเรานั้นค่อนข้างมีเวลาจำกัดโดยนักเตะที่อยู่ตรงนี้มีความกระหายเต็มเปี่ยมมีเป้าหมายเดียวกันผมไม่สามารถจะมองเห็นในแง่ของอ่าเป็นแง่ลบจากนักเตะกลุ่มนี้ได้เรามีทีมที่มีนักเตะหลายคนอยู่ในระดับเดียวกันด้วยในทีมของเราก็เหมือนมีนักเตะตำแหน่งละสองคนจาก ยี่สิบสาม คนที่เราเลือกมามีประตูที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งต้องลงสนามต่อเนื่องซึ่งแน่นอนว่าความเข้มข้นในการแข่งขันของทีมชาตินั้นถือว่าค่อนข้างจะสูงด้วยการเตรียมทีมระยะที่สั้นก็เป็นงานที่ยากแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันผมพอใจกับขุมกำลังที่พวกเรามีเพราะว่าเรานั้นสามารถทดแทนกันได้และสามารถปรับตัวจริงได้ซึ่งแน่นอนในเกมนัดต่อไปเราจะเลือกผู้เล่นที่เรียกว่าดีสุดลงสนามในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ โดยเกมต่อไปเป้าหมายก็คือชนะเราต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเราต้องทำทุกอย่างเพื่อจะชนะให้จงได้มันขึ้นอยู่กับประตูได้เสียแล้วเราจะเป็นพยายามพยายามเป็นพิเศษความฝันของเราก็คือการได้ไปซาอุดิอาระเบียนั่นคือเป้าหมายหลักแต่ผมหวังว่าแฟนบอลที่มาชมในสนามหรือว่าติดตามเราทางทีวีผมคิดว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะพวกเขายังเด็กอยู่นะเพราะหากว่าดูนักเตะประสบการณ์สูงที่มีชื่อเสียงหลายคนต่างก็เคยผิดพลาดแต่สิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นนั่นคือสิ่งสำคัญที่เราจะเห็นได้อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในนักเตะทุกคนเชื่อมั่นในทีมทุกคนสู้เพื่อกันและกันนี่คือทีมที่เรียกว่าดีที่สุดนั้นเราเชื่อมั่นในโอกาสในมือของเราเราจะพยายามใน เก้าสิบ นาทีที่เหลือหวังว่าสุดท้ายแล้วเราจะคว้าโอกาสและก็ทำได้ตามเป้าหมายนะแน่นอนว่าแผนการของเรานั้นไม่ได้วางไว้ว่าจะผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นแต่ในฟุตบอลสามารถเกิดขึ้นได้เราสามารถเล่นฟุตบอลสร้างสไตล์ของทางทีมให้เหมาะกับเด็กไทยได้ซึ่งเด็กไทยก็มีเทคนิคดีชอบในกิจกรรมต่างๆเราต้องการฟุตบอลพยายามตัดสินใจให้ดีวันนี้เรามีการตัดสินใจพลาดถึงสองครั้งก็หวังว่านักกีฬาจะได้เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นผมคิดว่าทุกคนในครึ่งหลังนั้นทุกคนได้เห็น character ที่ดีจากนักฟุตบอลแล้วทุกคนมีความเชื่อมั่นในทีมนะมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเรามีแผนและก็พยายามทำมันในวันสุดท้ายโดยผลการแข่งขันก็บอกทุกอย่างเราแพ้สองต่อสามเรามองโลกในแง่ดีเรามีเวลาสองวันเราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับเกมสุดท้ายโดยโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีจะลงเล่นนัดที่สี่นะฮะของศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกพบกับคูเวตที่ชลบุรีสเตเดียมในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีในครั้งนี้กันเยอะๆกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะเตรียมจะยื่นเรื่องตรวจสอบ สิบเอ็ด นักกีฬาไตรกีฬาโอนสัญชาติของกัมพูชาศึกซีเกมสองพันยี่สิบห้าว่ามาถูกต้องหรือไม่โดยกันนี้เกิดประเด็นก่อนเกมแข่งขันในศึกซีเกมสองพันยี่สิบห้าเมื่อวิจิตร สินธินาวินนายกสมาคมไตรกีฬาเตรียมส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบกรณีที่ทีมชาติไทยกีฬากัมพูชาส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบเอ็ด คนแต่พบข้อมูลว่านักกีฬาเหล่านั้นเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดโดยเป็นชาวฝรั่งเศสถึง สิบ คนและก็ชาวจีนอีกหนึ่งคนซึ่งถูกโอนสัญชาติมาเพื่อใช้แข่งขันในซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยนักกีฬากลุ่มนี้ล้วนแล้วมีสถิติระดับโลกและก็ตั้งเป้าคว้าอย่างน้อย สี่ เหรียญทองกลับไปทำให้เกิดคำถามถึงกระบวนการการโอนสัญชาติความถูกต้องของเอกสารและก็การปฏิบัติตามของทางด้านกฎระเบียบของฝ่ายจัดการแข่งขันประเด็นดังกล่าวนั้นกำลังถูกจับตาอย่างใกล้ชิดโดยฝ่ายไทยเตรียมจะหาข้อเท็จจริงว่าการโอนสัญชาตินักกีฬาเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและก็สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ของสหพันธ์กีฬาและคณะกรรมการโอลิมปิกต่างๆในครั้งนี้ใช่หรือไม่โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะเรียกว่าไม่มีนักเตะกัมพูชาสักคนเดียว ไม่สนใจนะครับขอแค่ชนะกลับไปก็เท่านั้นแบบนี้ก็ได้เลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยนะฮะอำลาหรือว่าแค่ขอบคุณเมื่อสุภโชคโพสต์ปริศนาถึงต้นสังกัดญี่ปุ่นคอนเซซัปโปโรจะอยู่หรือจะไปเมื่องานนี้นักของทางฝั่งสุภโชคสารชาติดาวรุ่งทีมชาติไทยของฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรสร้างความสนใจในโลกออนไลน์อีกครั้งเมื่อจู่ๆเจ้าตัวได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมเป็นอีโมจิรูปขอบคุณกับสัญญาสัญลักษณ์สีแดงดำซึ่งก็เป็นสีประจำสโมสรท่ามกลางช่วงเวลาเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และก็การแข่งขันนัดสุดท้ายศึกเจลีกสองสัปดาห์นี้โดยการโพสต์ดังกล่าวทำให้แฟนบอลตั้งคำถามอย่างกว้างขวางว่าเป็นเพียงการแสดงความขอบคุณทั่วไปหรือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการอำลาทีมในอนาคตอันใกล้นี้ท่ามกลางกระแสข่าวลืออย่างหนักจากหลายสโมสรในศึกเจวันลีกกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในครั้งนี้หรือเปล่าไหม ขณะเดียวกันเองข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market ระบุว่าสุภโชคยังคงอยู่กับวันนั่งของคอนเซซัปโปโรถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นเลยในด้านผลงานของทีมฮอกไกโดซัปโปโรรั้งอันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนจากการลงสนาม สามสิบเจ็ด นัดเก็บได้ ห้าสิบ แต้มหมดลุ้นเลื่อนชั้นสู่เจลีกวันแน่นอนอยู่แล้วโดยโปรแกรมนัดเปิดปิดฤดูกาลสุภโชคนั้นแอสซิสต์พาต้นสังกัดญี่ปุ่นคอนเซซัปโปโรเปิดบ้านถล่มเอาชนะ อีไอฮิเมะ เอฟ ซี ไปถึง สามต่อศูนย์ อนาคตของสุภโชคสารชาติจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดช่วงตลาดนักเตะหลังจากนี้ ก็เป็นว่างานนี้สุภโชคสารชาตินะฮะจะอยู่ต่อหรือจะไปต่อหรือจะยังไงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไง thank you ปัญญวัฒน์ตัวละครลับเบอร์สิบเอ็ดหมอนทองวิทยาเขาเป็นใครนะโดยงานนี้เมื่อวานได้มีโอกาสได้ไปชมเกมการแข่งขัน ที ดี บี Youth Football Tournament สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีซึ่งหมอนทองวิทยาประเดิมสนามนัดแรกด้วยการถล่มมัธยมตากสินระยองไป ห้าต่อหนึ่ง และก็ไปสะดุดตากับฟอร์มการเล่นของ Thank you ปัณวัฒน์พงษ์บุญยพัฒน์กองกลางเบอร์ สิบสี่ ของหมอนทองวิทยาที่ทำหน้าที่แผงมิดฟิลด์ได้อย่างยอดเยี่ยมในครั้งนี้ขยันวิ่งไล่บอลตามแย่งบอลจากคู่แข่งแบบมีชั้นเชิงไม่พรวดพลาดมีความนิ่งแถมยังคุมจังหวะเกมดีและก็วางบอลยาวได้อย่างแม่นยำบางครั้งทะลุขึ้นมาช่วยเกมรุกก็ดูเนียนตาไปหมดทักษะแพรวพราวเอาเรื่องอยู่นะถ้าใครจะบอกว่าหมอนทองวิทยามีดีแค่เตวรากรหรือว่านาวเจษดาคงไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนอกจากนี้ Thank you ยังมีคุณพ่อที่คอยตามให้กำลังใจและให้คำปรึกษา ดีๆอยู่ตลอดเวลาซึ่งทุกคำพูดของเขาเองนั้นเก็บเอาไว้เป็นแรงผลักดันแต่จงอย่าละเหลิงจนคิดว่าตนเองลูกเก่งแล้วลูกต้องพัฒนาทั้งทักษะบอลและก็วิทยาศาสตร์การกีฬาจงขยันฝึกซ้อมเพื่อให้ร่างกายลูกนั้นสามารถทำตามที่สมองของลูกสั่งออกไปได้จงเล่นฟุตบอลที่มีความสุขนะลูกซึ่งนี่ก็เป็นคำพูดของกำลังใจจากคุณพ่อของน้องแตงกิ้วนะฮะก็ถือว่าครอบครัวพื้นฐานเป็นอะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมให้เด็กคนนี้เรียกว่ามุ่งหน้าไปอย่างไม่ย่อท้อ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ